สวัสดีครับ วันนี้ปาทีม งานคณะอบตตำบลป่าแดด มาสำรวจป่าห้วยหัวนากันนะครับ พร้อมทั้งปู่หลวงจา น้าอ้ายสวัสดีครับ
ไปเอา
นายสบายดีเนาะ
ไปกัน สบายดีอยู่
<laughs>
นายกไปพอสถานที่แล้วก็ แกเพิ่งใจ ทำเรื่องขอรถขอยาวเรื่องนี้ อบตทั้งหลายคุณหลอก
อ่า
คุณหลอกน้ำหรอจะได้วะ
ใครจะสนใจเอาบอลไปแกงก็เอาเนาะ แกงได้กันนี่บอลนี่
ขึ้นมานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่บอลแกงกัน
ได้ใจหมดเหรอ
<laughs> อันนี้บอลปากบึนเนาะ
ดินนี่ไป
<laughs>
หมูม้อย
เอาหมูเนาะใครเลี้ยงหมูเนี่ยเลี้ยงได้เป็นปันๆตัวนะ คะแนนมันต้มมันอะ คณะ อบตนำโดย ท่านนายกนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดมาเองเลยครับวันนี้นะ นำมาพอพื้นที่ที่ จะทนุบำรุงปลูกต้นไม้กันรักษากันนะครับ นี่ครับ กำลัง คัดกำลังอธิบาย พื้นที่ให้เปิ่นเนาะเพราะเปิ่นบ่เคยมากับเตือ เพราะบริเวณตรงนี้ก็ เป็นร้อยๆไร่นะครับ ป่ากล้วยมันก็ออกโดยธรรมชาติมันก็มีอยู่ อันนี้คือพ่อกำนัน โนะนะครับซึ่งประเดี๋ยวก็ต้องเรียกว่า ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดด อันนี้มันทรายทรายจากที่เขาสัมปทานป่าแต่ก่อนเขาตัดถนนเข้าไปหลักไม้เนาะ
เออแล้วมันไหลมันไหลจะมอง
มันเลยไหลลงมานี่มหาศาลขนาดนักครับ เนี่ยมันแต่ก่อนมันจะอย่างนี้นะอาจจะเลิกกว่านี้ลงไปเป็นสองสามเมตรพุ่นนะครับ อันนี้ทรายกันเลยลงมาถมอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาสามารถ หาพืชที่ซับน้ำเอามาปลูก
ครับ
ครับเนี่ยกับเป้าหมายคือจะปลูกต้นกล้วยกันแถวเนี้ยครับมันก็มีอยู่ของนั้นนะ ขุดแยกขุดแยกขยายเรื่อยๆอิ่มได้ครับ
แล้วถ้าหน้าหน้าฝนน้ำมันท่วมที่
มาครับ
เปี้ยเปี้ยหมดเลยครับ
น้ำก็มาหมดแล้ว
มันจะตายแล้วเขากล้วย
อ่าเขาต้องปลูกตรงริมหินแล้วบริเวณนี้อ่า มันแบบมันแบบใจกับต้นกล้วยอย่างเดียว ใช่ ใช่มีหน้า
ก็ให้อ่ะ ใหญ่กว่านะ
ครับ
ก็ให้ใหญ่กว่า
ครับ
ว่าปีนี้อุกคาดว่าอันมันมีต้นไม้ที่กรมป่าไม้เปิ้นเพาะแจกอยู่แล้วเนาะที่แม่ขจารนะ
เออไม่มีที่แจกเออมันต้องเนี่ยบ้านเฮานี่ทำเรื่อง
บ้านแม่
บ้านเขาก็มีเนาะ
เข้าไปเลย
จันนะ
ไปขอทำเรื่องขอมา
เจ้าแก่นจันทำเรื่องขอทำไมเจ้าแก่นจันเลย
ประมาณช่วงที่เปิ้นให้ปลูกก็คือเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยเนาะ
อืม
หน้าฝน
อ่าเขาก็อาจจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวบ้านมาช่วยกันปลูกครับ ปลูกตึงกล้วยปลูกตึงต้นไม้ที่ได้มาเนี่ยแล้วแต่หาพื้นที่เหมาะสมกล้วยก็ปลูกได้หลายที่ขึ้น
นี่ละไอ้อันคนกลางนะเขาผมต้องแต่งกว้างที่เขามาที่น่ะ
ครับ ครับ
หนึ่งเขาลักไม้สองเส้นทางลำเลียงยาเสพติด
ครับ
ถ้าตางวันนี้เป็นพื้นที่ไอ้ลำเลียงยาเสพติดกลางคืนด้วยเขาหมู
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตางเขาต้องแปลงแปลงหมอเขารถหมอมาได้เนี่ย
ครับ
ตรงนี้นี่เขาไปขอกล้าไม้จากป่าไม้ที่เป็นพ่อแจกคำโครงการไปเสนอเลยมันบอกเลย
เขาตึงฮื้อครับ
ป่าไม้ว่าเป็นฮื้อเป็นฮื้อวันนั้นไปหาเปิ้นละไปอู้ก็เปิ้นละเปิ้นว่าก็ทำโครงการมาเลยจะเอาไม้อย่างแต่เขานัดปลูกเจ้าบ้านมาปลูกแขมข้างหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ขอเจ้าบ้านเขาถึงมาเจ้าบ้านเขาความร่วมมือเพราะว่าต้นน้ำของเขาวันหน้าวันตาถ้าเขามีงบประมาณมาเนี่ยเขาจะไปขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแหล่งน้ำเนี่ยเพราะน้ำบ้านเขาพอใจ
ครับ
บ้านเขาพอใจเขาจะไปขอแหล่งน้ำขุดลอกขึ้นมาให้ประมาณสี่ห้าไร่ถึงจะพอใจน้ำพอใจ
ที่ สี่ห้าไร่นี่กับบริเวณตีอันนั้นก็เหลือเบอร์ละแฮมเกิงแฮมเกิงหนองนั่นน่ะหนักกว่านั้นกันขึ้นมาขยับหัวนี้ได้หมดแต่ถ้าถ้าสมมุติเราขุดหลอกตรงนั้นนะอ่าถ้าสมมุติเราปรับเอ่อสองข้างทางเนาะ
อืม
แล้วเราก็ลวดปรับภูมิทัศน์มันตัว
เอาเอาเอาดินจากเพศไปปรับผู้ทัศน์ตั้งนอกอ่ะ
ครับ ครับครับ
ครับ
เอาดินที่เขาขุดออกลอกออกอ่ะไปปรับผู้พิทักษ์ตั้งนอก
ครับ ข้างข้างข้างมัน
เขาสามารถสามารถทำกิจกรรมอย่างได้เลย
ครับ
ครับ
บ้านเขาพูดมาแคบหน่อยที่อู้ก็ปหลวงจ้าแล้วบุญจ้าหันตัวว่าถ้าคุดเนี่ยทำโครงการกำพลาเข้ากรุงเทพเนี่ยรักบอกเข้ากรุงเทพเนี่ยพออยากจะไปปรึกษากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นมีอำนาจสูงสุด
ครับ ครับ ครับ
เนาะโดยเฉพาะหนึ่งป่าไม้สองกรมทรัพยากรน้ำเพราะว่าแก้ปัญหาความเดือดร้อนชาวบ้านได้เยอะเลยเรื่องน้ำ
ครับ
เรื่องแหล่งน้ำตอนนี้น้ำตอนนี้วันนี้เอาปืนมาตัวนะ
ยิงเลยครับ
ซุปโปมากลัวมาซุปใส่หมูก้ายา
โอ้โห
ไม่ใช่มาล่าสัตว์นะ
สองแฝดเลยเนาะ
เออต้องแปดเลยของก้ายามาซุปใส่กันยิงก็ตำรวจเก่าเลย
อันนี้ผมถ่ายคลิปวิดีโอไปลงอันเพจเฟซบุ๊กเลยนะครับ
เออลงเลย
ครับก็ลงมาตลอดอยู่ละ
เพราะว่า บางคนก็ว่าอ้าวพกหันให้ยกเอาปืนไปตัวพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ค้ายาเสพติดเลย
ครับใครไม่ใจใครเนาะเขามาจ้าเอเขาเขาจะย่างให้เขาโม
ไม่จะไปโวย หมดกันนะ
ครับคลิปนี้จบแต่อีกก่อนนะครับกำลัง
ตั้ง ตั้งครั้งนี้เขา
ปรึกษากันไปเดี๋ยวเขาจะเข้าไปทางในคุณแหม
เขาเขา เขาเอาอย่างแทนตังมูนี่เขาก็ไม่ใหญ่ๆอย่างปลูก
อ่าครับ
ครับ
ไม่ใหญ่มันจะเอาก็กล้วยปลูกก็กล้วยปลูกสักบริเวณที่มันซับน้ำ
ครับตีซับน้ำแรงซับน้ำอยู่
ครับ ที่เขาเลาะๆโดยตีนดอยผ่องตะมูบริเวณต่ำๆมูเนี่ยครับมันจะอยู่ได้ช่วยเงี้ยให้น้ำมีนักขึ้นครับเอาละครับจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปอีกเรื่อยๆติดตามกันนะครับวันนี้มีงานสำคัญเลย